ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะทำเมนูนะครับ แกงกะทิสายบัว ใส่หมูสามชั้นนะครับสูตรใหม่ อันนี้คือสายบัว นะครับ นี่ หมูสามชั้นเบตาโกรนะครับ จากร้านนดา เบตาโกตลาดเพิ่มสินเอสทีนะครับ อันนี้หัวกะทิ อันนี้ หางกะทิ พริกสด หอมแดงตะไคร้ แล้วก็ มะขามเปียก ครับ นี้หั่น พริกสดกระเทียมตะไคร้หอมแดงครับรอไว้ก่อนนะครับ หั่นเตรียมไว้เลยนะครับแล้วค่อย เอาลงไป ผัดกับหัวกะทินะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้หัวกะทิเทหัวกะทิลงไป ประมาณนี้นะครับ นิดนึงโอเค แล้วก็จะค่อยเปิดไฟทีหลังครับ เปิดแก๊สทีนี้ใส่พริกแกงนะครับเพิ่มสีสัน ผมอาจจะเป็นใช้เน้นสีแดงๆหน่อย แกงลงไป นิดนึง โอเค เรียบร้อยครับ บอกแก๊สนิดหนึ่งก็แก๊สแรง เราเคี่ยวก่อนนะครับเคี่ยวให้ พริกแกงกับกะทิ มันแตก นี่ก็ดำ นี่เลยชุดนี้เลยยกเขียงมาเลย ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปลูกลงไป ลงไปลงไปโอเค ครับเรียบร้อยแล้ว หมูสามชั้น ใส่ลงไปเลย ผัดเนี่ยตอนนี้เลย มันเป็นแก๊สปิกนิกนะคุมไฟยากนิดนึง กล้องก็ไม่ค่อยนิ่งอะไร เขาใส่กะปินะครับตามสูตรแต่เราไม่นะครับ กะปิเราไม่ใส่ เราใส่เป็น น้ำปลาแดก นิดนึง โอเค อ้าว ผัดไป ผงชูรสเล็กน้อย ครับ รสดี นิดนึง นั่นแหละโอเค เดี๋ยว เข้ากันไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็มาใส่ อันนี้หางกะทินะครับจะเปิดใส่นะครับ อันนี้มะขามเปียก ใส่ลงไปแค่นี้พอ อ้าวลืม เติมเกลือสัก1 ช้อนชา เดี๋ยวแก๊สมันแรงนะครับต้องเบาๆแก๊สก่อนแก๊สแรงมาก แล้วก็ผัด จะหอมมากเลย ก็ทำเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เริ่มเดือด เติมน้ำลงหน่อย เติมน้ำหมดขวดหนึ่งไปเลย ครับแล้วต่อไปนะครับใส่สายบัว นะ ใส่ลงไปเลย
ไม่ล้าง ไม่ล้าง
เขาล้างมาแล้วได้ไหม ตอนนี้หม้อเดือดแล้ว แล้วก็ใส่ หางกะทินะครับ เทลงไป
น้ำมะพร้าวใส่หมดเลยเอาไว้ทำไม
ใช้ทำก้นบัญชีอยู่ นี่ก็รอเดือดนะครับรอเดือดอีกทีนึงก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ตอนนี้ก็ใส่หางกะทิไปแล้วหม้อเดือดอย่างดีนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ขอชิมก่อนเด้อ แต่ผมจะไม่เน้นรสจัดๆมากนะครับเพราะว่าจะมีผู้สูงอายุกินด้วยนะครับ ครับผมสำเร็จแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นไป สำหรับแกงสายบัว กะทิหมู3ชั้นนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ S เฝอ Rock จัดให้เช่นเดิมสวัสดีครับ โอ้ยหอม ชื่นใจอันนี้ เมื่อแกง เดือดเต็มที่ก็แตกมันโอ้โหสีแบบสุดยอดเลย สีสวยงามมากครับผม ขอจบคลิปนี้ครับ